สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาที่อีกแห่งหนึ่งนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆค่ำๆนะครับผม ดูนะครับบรรยากาศชื่นใจมากเลยนะครับผมอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับผมที่สปป.ลาวนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผม ร้านที่ข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟร้านกับข้าวนะครับผม ลงไปข้างล่างก็จะเป็นสระน้ำนะครับน้ำตก โอ้สวยมากเลยนะครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ก็จะมีบันไดนะครับผม ไกลไม่ไกลจากบ้านเรานะครับผมจากประเทศไทยนะครับผม ผ่านช่องเมฆอุบลมาแค่40โลก็ถึงแล้วนะครับผมน่ามาเที่ยวนะครับผมดูนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นนะครับ น่าเที่ยวมากเลยนะครับผม โอ้ ดูนะครับผม สุดยอดเลยตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผานะครับผม เป็นหน้าผา มีสะพานเดินด้วยนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะลงไปดูนะครับผม โอ้ทำได้สวยมากเป็นสะพานไม้ไผ่นะครับผม ตัดไม้ไผ่มาเรียงรายผ่าครึ่งเรียงรายนะครับผมน่าเดิน
ไปต้นเลย
โอ้ไปทางไหนมาแล้วนี่
ข้ามไปแล้วเนี่ย
โอ้ข้ามไปแล้วดีเลยเรียบร้อยเลยตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม
สุดยอด
โอ้สุดยอดเลยนะครับผมโอ้ครับผม โอ้ แน่นอนจริงๆนะครับผมสวยมากเลย อ๋อตรงนั้นก็มีสะพานข้ามอีกนะครับผม โอ้เป็นหน้าผานะครับผมคงจะสวยนะครับผม อันนี้เป็นข้างบนนะครับผมตรงผาน้ำตกนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานจะลงไปดูด้านล่างนะครับรู้สึกว่ามีไอ้น้ำระเหยขึ้นเยอะเลย โอ้เขาสามารถทำได้นะครับผมเดินผ่านได้สบายเลยนี่ครับสามารถตกแต่งได้นะครับผมเป็นไม้ไผ่ ผ่าครึ่งแล้วมาวางเรียงราย เสียงจักจั่นเรไรร้องนะครับผม เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากเลยนะครับผม ต้นกาแฟนะครับนี่เขาปลูกกาแฟด้วยนะครับผมเป็นต้นกาแฟ โอ้ออกลูก สุดยอดเลยนะครับผม นี่บทแซงนี่
ลงไปดู รับไอ้น้ำตรงนั้นหน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับลงไปรับไอ้น้ำนะครับผมโอ้เป็นสาย ครับโอ้น่าดูมากเลยครับสวยมากๆเลยนะครับผม เป็นกระท่อมน้อยนะครับผมรับไอ้น้ำนะครับผม โซนข้างล่างนะครับผม เป็นทางลงนะครับผมธรรมชาติมากเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเครือนะครับผมเราต้องมุดลอดเข้าไปนะครับผม เป็นยังไงเนาะ
บ่เมื่อย
เมื่อยบ่ บ่เมื่อยโอ้วันนี้นี่ดีดีดีบ่เมื่อย
บ่เมื่อย
นางธรณีเจ้าที่เจ้าผู้เว้ยลูกหลานมาเที่ยวอยู่ดีมีแห้งเด้อ ครับให้โชคให้ลาภเด้อดูครับไม่เหนื่อยนะครับแต่หยุดพักครับ ไปอยู่ที่รับตูนไอ้น้ำนะครับผม โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ดูละอองน้ำนะครับผม โอ้มารับไอละอองน้ำนะครับ
อะไรสดหรอ
บ่ ไลฟ์สดบ่ได้ย่านบ่มีคลื่น มาไลฟ์สดบ่ได้โอ้ สุดยอดเลยนะครับผม
ทริปเที่ยวสปป.ลาวนะครับ แขวงปากเซ ไปเลยนะ
เฮ้ย ย่านยังมาพอแฮงแล้ว ดูนะครับ ดูน้ำตกนะครับ โอ้ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ โอ้ ลมเย็น โอ้ มีรุ้งด้วยครับ รุ้งกินน้ำนะครับผม เป็นรุ้งกินน้ำนะครับผม เย็นสบายนะครับ สุดยอดเลยนะครับผม ลมเย็นนะครับผม ไม่มีใครกล้ามานะครับผม มีพ่อควาญมานะครับผม สุดยอดเลย เราต้องมาให้ถึงนะครับผม โอ้ ลมครับ ลม อยู่ไม่ได้นานนะครับ ลมครับผม หนีก่อนนะครับ ลม นะครับ โอ้โห มีรุ้งกินน้ำด้วยนะครับผม
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ ถ้าไปเอาโทรศัพท์มาจะนั่งเลยนะครับผม รับไอน้ำเย็นๆ นะครับ สถานที่ดีมากเลย มีทางลงไปอีกนะครับเนี่ย มีทางลงไปอีกครับผม สุดยอดเลยครับ โอ้ เย็นสบาย
เปียกนะครับ เปียกแล้ว
ไปเลย พาเด็กน้อยมาเด้อ ให้อาบน้ำอยู่หั่น
ไปลูกเจ้า เดี๋ยว
ไปเลย พาเด็กน้อยมาเนาะ ไปอาบน้ำอยู่หั่น เออ คักเลย
บ่ต้อง บ่ต้องไปดูเลย
เออ
เอา ไปเลย แล่นมา เออ
ไปเลย ไปถึงอาสมนั่นแหละ
เอาไป
เอากันกาอยู่ ไปเลย เอา
มันต้องมาให้สุด
มาแล้วต้องไปให้สุดนะครับผม
มาแล้วต้องไปให้สุดนะครับ
ตากล้องกันน้ำได้นะครับผม พ่อควาญจะลงไปข้างล่างเลยนะครับผมเนี่ย ไม่กลัวเลยครับผม
เอาไปหาหน่อย
ไปเลย ไปเลย
มา มา มา
เอาสบู่ เอาแฟบไป
โอ้ ดูแล้วดู
กำลังสวยเลยนะครับผม
ไปครับผม เพราะว่า
อยู่ไม่ได้นานนะครับ แต่ละคนไปแป๊บเดียวกลับนะครับ เปียกหมดนะครับผม ละอองน้ำ สวยมากเลย จะเห็นรุ้งนะครับ ถ้าจะไปยืนตำแหน่งนั้นจะเห็นรุ้งกินน้ำนะครับผม จะมีรุ้งกินน้ำนะครับผม